หน่วยเงินตราน่ารู้ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูแวววาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเรียนในหน่วยเงินตราน่ารู้ เรื่องการใช้เงินอย่างประหยัดและการรู้คุณค่าของเงินค่ะ วันนี้คุณครูแวววาวก็มีนิทานมาให้เด็กๆได้ฟัง นิทานของเรามีชื่อเรื่องว่าอะไร เด็กๆตั้งใจฟังดีๆนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องฝ้ายเก็บออม ปิดเทอมคราวนี้ฝ้ายแสนดีใจ คุณพ่อพาฝ้ายไปเที่ยวบ้านเพื่อน โอ้โห ฝ้ายมองของเล่นวางเกลื่อน ซื้อใหม่ทุกเดือน เพื่อนเล่าให้ฟัง
โอ้โห ของเล่นเธอมีเยอะจังเลย น่าเล่นทั้งนั้นเลย
เห็นของเล่นใหม่ ฝ้ายอยากได้บ้าง แต่ว่าสตางค์ฝ้ายยังไม่มี จึงอ้อนคุณพ่อขอซื้อทันที ของใหม่แบบนี้ที่หนูอยากได้
คุณพ่อคะหนูอยากได้ของเล่นใหม่ๆแบบนี้บ้างจังเลยค่ะ
เมื่อฝ้ายขอร้อง คุณพ่อมองไกล อยากสอนให้ฝ้ายนั้นได้เรียนรู้ ของเล่นหลากหลาย ฝ้ายมีเต็มตู้ ให้ทบทวนดู มีอยู่มากมาย ของเล่นไม่พัง เก่ายังเล่นได้ อย่าซื้อเรื่อยไป คิดให้ดีนะ จะซื้อสิ่งใด ล้วนใช้เงินตรา เราต้องรู้ค่า อย่ามองข้ามกัน
ค่ะ คุณพ่อ
คุณแม่บอกฝ้ายให้ดูในบ้าน ของเล่นหลายอัน ช่วยกันเลือกสิ ซ่อมแซมของเล่น สวยเด่นดูดี ประหยัดแบบนี้ดีกว่าซื้อใหม่
ว้าว คุณแม่เก่งจังเลยค่ะ
สำคัญยิ่งนัก รู้จักใช้จ่าย เก็บออมสุขใจ ไม่มีวันจน คุณพ่อสอนฝ้ายให้หมั่นฝึกฝน รู้ออมอดทน เห็นผลวันหน้า
ค่ะ คุณพ่อ หนูจะประหยัดอดออมเอาไว้ค่ะ
ฝ้ายพลันคิดได้จึงไม่รอช้าเริ่มเลยดีกว่าหยอดกระปุกไว้เก็บออมมุ่งมั่นทุกวันเรื่อยไป เหรียญทั้งเล็กใหญ่สะสมไว้หนา
เอ๊ะ วันนี้มีเงินค่าขนมเหลือนี่นา เอามาหยอดกระปุกดีกว่า
ฝ้ายออมไม่เบื่อเมื่อถึงเวลาเทเงินออกมาทำท่าภูมิใจ คุณพ่อชี้แจงเหรียญแลกแบงค์ได้ช่วยกันนับไป ได้ตั้งหลายสิบ
50 60 70 80 90 100ว้าว เยอะจังเลยค่ะ
ฝ้ายมองตั้งใจตาไม่กระพริบแบงค์เขียว20 50สีฟ้าแบงค์ร้อยสีแดงแบงค์สีม่วงล่ะ500ไงจ๊ะมีค่าเยอะดี
โอ้โห หนูเก็บได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
แบ่งซื้อของได้จากเงินฝ้ายนี้ช่างน่ายินดีฝ้ายมีเงินออมเก็บเผื่อวันหน้าถ้าเราเตรียมพร้อมด้วยเงินที่ออมเราย่อมสบาย
ว้าว ได้เยอะจังเลยค่ะคุณพ่อ เย้ วันนี้คุณพ่อพาฝ้ายมาฝากเงินที่ธนาคาร ฝ้ายมีสมุดบัญชีเป็นของตัวเองแล้วค่ะ
เก็บออมเถิดหนาคุณค่ายิ่งใหญ่เป็นสิ่งง่ายดายทำได้ทุกวันชวนทุกคนมาออมประหยัดกันชีวิตเรานั้นมั่นคงรุ่งเรือง
แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มีสมุดบัญชีกันหรือยังเอ่ย อย่าลืมหยอดกระปุกออมเงินกันนะคะ จะได้เอาเงินไว้ใช้ในยามจำเป็นภายภาคหน้า บ๊ายบายค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ นิทานของเรามีชื่อเรื่องว่าอะไรคะ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ นิทานมีชื่อเรื่องว่า ฝ้ายเก็บออม เด็กๆจำได้ไหมคะว่าในนิทานฝ้ายออมเงินเต็มกระปุกแล้วฝ้ายเอาไปทำอะไรต่อคะ มีใครตอบคุณครูได้บ้างคะ ใช่แล้วค่ะฝ้ายออมเงินเต็มกระปุกออมสินแล้วฝ้ายก็นำไปฝากธนาคารทำให้ฝ้ายมีเงินเก็บนะคะเด็กๆ บางธนาคารเขาก็จะมีกระปุกออมสินให้เด็กๆฟรีด้วยนะคะ เมื่อเราไปเปิดบัญชี ฉะนั้นเด็กๆต้องรู้จักออมเงิน เราจะได้มีเงินเก็บเยอะๆเหมือนฝ้ายนะคะ แล้วถ้าเด็กๆอยากมีเงินออมเยอะๆ เด็กๆต้องทำยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ เราต้องรู้จักประหยัดนะคะเด็กๆ อย่างเช่นเรามีของเล่นที่เล่นได้อยู่นะคะ เราก็ไม่ควรซื้อของเล่นใหม่ค่ะ แทนที่เราจะนำเงินส่วนนี้ไปซื้อของเล่นใหม่นะคะ เราก็นำเงินไปออมไว้ค่ะ เราจะได้มีเงินเก็บเยอะๆ เอาไว้ใช้เวลาจำเป็นนะคะ เอ๊ะ แล้วเด็กๆมีบัญชีเงินฝากกันหรือยังคะ ถ้ายังไม่มีเด็กๆอย่าลืมหยอดกระปุกออมสินไว้นะคะ เมื่อกระปุกออมสินของเราเต็มแล้ว เราก็นำเงินไปฝากบัญชีธนาคารได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูแวววาวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ